สวัสดีครับทุกคน เอาวันนี้มาอยู่กับวิชาสังคมศึกษานะครับรายวิชาพระพุทธศาสนานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วนะครับผมชื่อหน่วยการเรียนรู้นี้ชื่อว่าหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับและหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะครับผมมีการบ้างไปดูกันเลย โอเคครับเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับโดยในขั้นแรกเนี่ยครูจะขอเริ่มที่ พระรัตนตรัยก่อนเลยนะครับ โอเค พระรัตนตรัยนะครับ พระรัตนตรัยคืออะไรหมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐนะครับหรือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับมีด้วยกันสามประการได้แก่อะไรบ้าง อย่างแรกคือพระพุทธนะครับก็คือพระพุทธเจ้านะครับอย่างต่อมาก็คือพระธรรมนะครับก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือพระสงฆ์นั่นเองนะครับผมก็คือผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบตามหลักธรรมคำสอนนะครับเป็นผู้เผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยประกอบไปด้วยพระพุทธนะครับพระธรรมและพระสงฆ์นะครับ อ่ะเรามาดูหลักศรัทธากันดีกว่านะครับศรัทธาสี่นะครับ มีอะไรบ้างศรัทธาคืออะไรก่อนดีกว่าศรัทธาคือความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลโดยผ่านการไตร่ตรองด้วยสติปัญญานะครับมีสี่ประการด้วยกัน อย่างอันแรกเลยคือ กรรมศรัทธานะครับ กรรมศรัทธาก็คือเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงเมื่อกระทำสิ่งใดแล้วย่อมเกิดผลที่ตามมาจากการกระทำนั้นนะครับผม อย่างเรา เรียนหนังสือนะครับเราตั้งใจเรียนผลที่ได้มาก็คือเราสามารถสอบได้คะแนนที่เยอะขึ้นนะครับหรือว่าสอบผ่านนั่นเอง อ่าต่อมานะครับวิปากศรัทธานะครับ ก็คือเชื่อในผลของกรรมอย่างเช่นเชื่อว่าอะไร เชื่อว่าทำดีได้ก็ต้องได้ดีถูกไหมครับทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนะครับผมอย่างที่สามก็คือ กรรมัสสกตาศรัทธานะครับผม คือเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนนะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับ ตถาคตโพธิศรัทธานะครับ คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ได้โดยพระองค์เองนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเรามาดูที่ในหมวดของพระพุทธนะครับผม พระพุทธมีอะไรกันบ้างนะครับพระพุทธนี่คืออะไรพระพุทธเจ้านั่นเองถูกไหมครับอ่าอย่าง แรกเลยคือ พุทธจริยานะครับพุทธจริยาคือพระจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเป็นประจำนะครับก็คือกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้านั่นแหละ มีด้วยกันสามประการนะครับได้แก่หนึ่งครับโลกันทจริยานะครับ ก็คืออะไรการทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกหรือประชาชนทั่วไปนะครับโดยทรงแสดงธรรมโปรดไม่เลือกฐานะของบุคคลนะครับตลอดระยะเวลาสี่สิบห้าพรรษานะครับผม ต่อมาก็คือ ยาตัตถจริยานะครับอ่ายาตัตถานี่ก็คือญาตินั่นเองนะครับผมก็คือการทำประโยชน์ให้แก่ พระประยุรญาตินะครับของพระองค์ก็คือทั้งฝ่ายพระบิดาและพระมารดาเลยนะครับผม ต่อมาสุดท้ายก็คือ พุทธันทจริยานะครับ แปลว่าการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์ในด้านการเป็นผู้นำทางด้านศาสนานะครับอย่างเช่นการประกาศและเผยแผ่พุทธศาสนาและการบัญญัติระเบียบ วินัยต่างๆนะครับให้แก่พระสงฆ์ที่เป็นสาวกนั่นเอง ครับเป็นภาพของพระพุทธเจ้านะครับทรงเผยแผ่พุทธศาสนาแก่พระประยุรญาตินะครับหรือว่าญาติของพระองค์นะครับ ต่อมานะครับ มาในส่วนของพระธรรมกันบ้างนะครับผม อริยสัจสี่นะครับเป็นหลักธรรมหลักๆเลยนะครับของศาสนาพุทธ อริยสัจสี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับเป็นหลักความจริงอันประเสริฐมีทั้งหมดสี่ประการด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทุกข์นะครับทุกข์คืออะไรความไม่สบายกายและใจนะครับสภาวะ สภาพที่ทนได้ยากนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับทุกข์ ทุกข์แรกได้แก่ทุกข์ประจำนะครับหรือสภาวะทุกข์ก็คือการเกิดแก่เจ็บและการตายนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนจะต้องประสบพบเจอนะครับไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงชะตานี้ได้นะครับ ต่อมาทุกข์จรนะครับ คือทุกข์ที่เกิดกับบุคคลมากน้อยไม่เท่ากันนะครับผมเช่นความโศกเศร้าความไม่สบายกายและใจความผิดหวังพลาดพลั้ง การพรากจากสิ่งต่างๆไปที่รักนะครับผมอ่านี่ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะมีภูมิเกี่ยวกับด้านนี้มากน้อยแค่ไหน บางคนก็อาจจะแบบว่า โศกเศร้าไม่เยอะบางคนอาจโศกเศร้ามากอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อกี้ทุกข์ไปแล้ว ต่อมาก็คือสมุทัยนะครับ สมุทัยคืออะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นั่นแหละ นะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยก็คือกิเลสนั่นเองนะครับหรือว่าความอยากนะครับซึ่งกิเลสเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสามอย่างด้วยกันนะครับอ่าเรามาดู อันแรกดีกว่านะครับ กามตัณหานะครับก็คือความอยากได้อยากร่ำรวยอยากมีสิ่งของนะครับอ่า ต่อมาภาวะตัณหานะครับคือความอยากเป็นอยากเป็นอย่างนู้นอยากเป็นอย่างนี้คืออยากเป็นนายกรัฐมนตรี วิภาวะตัณหานะครับหรือความอยากที่จะไม่เป็นนะครับอย่างเช่นอะไรไม่อยากเป็นคนจนไม่อยากเป็นคนพิการ นะครับผมซึ่งสาเหตุทั้งหมดเหล่านี้ก็ทำให้เกิดเป็นทุกข์นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับนิโรธนิโรธก็คือ ความดับทุกข์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวทวนกันก่อนเมื่อกี้มีอะไรบ้างแล้วมีทุกข์นะครับสมุทัยแล้วก็นิโรธใช่ไหมครับอ่า อันนี้อันที่สามเนาะการดับทุกข์หรือความปราศจากทุกข์นะครับเมื่อรู้สาเหตุให้เกิดทุกข์แล้วเนี่ยเราก็ต้องดับสาเหตุนั้นถูกไหมครับ อ่า อ่าและสุดท้ายนะครับก็คือมรรคนะครับมาทวนอีกรอบนึง อริยสัจสี่มี ทุกข์นะครับสมุทัยนิโรธและสุดท้ายก็คือมรรคนั่นเองนะครับผมก็คือข้อปฏิบัติถึงทางดับทุกข์วิธีการหรือทางแห่งการดับทุกข์นะครับหรือเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะครับหาคุณคุ้นกันไหมเอ่ยมัชฌิมาปฏิปทา มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมดแปดประการด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเห็นชอบนะครับก็คือความเห็นที่ถูกต้องเห็นว่าสิ่งใดดีสิ่งใดชั่วนะครับแล้วก็เดินไปทางที่ถูก ต่อมาครับก็คือดำริชอบก็คือคิดแต่สิ่งที่ดีงามนะครับไม่คิดเบียดเบียนใครอย่างที่สามก็คือเจรจาชอบนะครับคือการไม่พูดโกหก นะครับไม่พูดว่าร้ายคนอื่นสี่ก็คือการงานชอบนะครับก็คือการทำงานโดยสุจริตนะครับ อย่างที่ห้าคือการเลี้ยงชีพชอบก็คือประกอบอาชีพที่สุจริตนะครับไม่คดโกง หกก็คือความเพียรพยายามชอบนะครับก็คือเพียรพยายามในการสร้างความดีนั่นเอง เจ็ดก็คือระลึกชอบก็คือมีสติระมัดระวังนะครับ ไม่หลงไม่ลืม อย่างสุดท้ายก็คือตั้งใจชอบนะครับหมายถึงการฝึก ให้จิตใจเนี่ยสงบมีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง คราวนี้อริยสัจสี่จบไปแล้วครับเรามาดูหลักกรรมกันบ้างกรรมคืออะไรกรรมแบกรรมแบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ กรรมหมายถึงการกระทำทางกายวาจาและใจนะครับที่ประกอบไปด้วยเจตนาคือความตั้งใจนั่นเองหลักความเชื่อในเรื่องของกรรมเนี่ยตามหลักของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ก็คือคนเราเนี่ยจะดีหรือชั่วเนี่ยอยู่ที่การกระทำนั่นเองนะครับ keyword ตรงนี้ อ่าก็คือจะตรงตาม concept นี่เลยครับทำดีได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนั่นเองนะครับ ซึ่งการกระทำกรรมเนี่ยมันจะแบ่งออกไปอีกสามอย่างนะครับคือทาง กายนะครับ ทางวาจาแล้วก็ทางใจนะครับอ่ะทางกายก็อย่างเช่นอะไรบ้างการประพฤติตัวนั่นเองครับผม ทางวาจาก็คือการพูดจานะครับทางใจคือการคิดนั่นเอง ทั้งสามอย่างเนี่ยครับก็คือ เขาเรียกว่าเจตนาหรือการตั้งใจทำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทำดี ก็จะเป็นกุศลธรรมนะครับ ถ้าเกิดทำไม่ดีก็จะเป็นอกุศลธรรมนั่นเองหรือการทำไม่ดีนะครับซึ่งการทำดีผลกรรมที่เกิดจากการกระทำนั้นก็คือก็จะเป็นกรรมดีถูกไหมครับส่วนอกุศลธรรมนั่นก็คือการทำไม่ดีผลกรรมที่ออกมาคือก็จะไม่ดีตามนั่นเอง นะครับพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่ากรรมเป็นต้นเหตุของความเป็นไปต่างๆนะครับในชีวิตบุคคลใดทำกรรมใดไว้ก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการการศึกษานะครับ อ่าต่อมาสุดท้ายนะครับพระพุทธพระพุทธไปแล้วพระธรรมไปแล้วต่อมาคือพระสงฆ์นั่นเองพระสงฆ์คือ หมู่พุทธสาวกนะครับผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับถือศีลทั้งหมดเนี่ยสองร้ อยยี่สิบเจ็ด ข้อด้วยกันนะครับผม เผยแพร่หลักธรรมคำสอนนะครับ แก่พุทธศาสนิกชน และก็เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับผม พระสงฆ์เนี่ยหน้าที่ในการศึกษาปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับผม พุทธศาสนิกชนเนี่ยควรที่จะแสดงความเคารพบูชาพระรัตนตรัยอันเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดของพระพุทธศาสนาโดยการไปกราบไหว้บูชาและนำหลักธรรมคำสอนมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของไตรสิกขานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ